จังหวัดนครสวรรค์จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในโอกาสวันสำคัญของสถาบันชาติไทย เนื่องในวันปฐมบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันค่ะ กิจกรรมจิตอาสานี้จัดที่วัดเกรียงไกรกลาง นายชยันศิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธาน พร้อมด้วยประธานแม่บ้านมหาดไทย หัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนจิตอาสา ร่วมกันปรับภูมิทัศน์ทำความสะอาดเก็บขยะ ตัดหญ้าเพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งราชวงศ์จักรี โดยพระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทาน โดยทรงมุ่งหวังให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ได้ร่วมกันทำความดีพัฒนาท้องถิ่นของตนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ต่อเนื่องกันที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ทางด้านของกองทัพภาคที่ 3 ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติเขต 33 พิษณุโลก จัดกิจกรรม รวมพลังจิตอาสาจัดระเบียบสายสื่อสารพัฒนาภูมิทัศน์เมืองพิษณุโลกเฟส 2 หลังดำเนินการเฟส 1 ไปเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2566 ที่ผ่านมา โดยครั้งนี้เริ่มตั้งแต่บริเวณ 5 แยกโคกมะตูม จนถึง 3 แยกโรงเรียน มัธยมสาธิต มหาวิทยาลัยนเรศวร จำนวน 21 เสา รวมระยะทางประมาณ 600 เมตร โดยมีทางด้านของท่านรองแม่ทัพภาคที่ 3 พลตรีประสานแสงสิริรักษ์ รองผู้อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 3 พร้อมกำลังพล หน่วยงานภาครัฐเอกชน ประชาชนจิตอาสา เข้าจัดระเบียบสายไฟ สายเคเบิลทีวี สายสัญญาณอินเทอร์เน็ต เพื่อป้องกันอุบัติเหตุจากปัญหาสายสื่อสาร ที่จะอาจจะเกิดผลในอนาคตนั่นเองค่ะ